ส่วนที่จังหวัดตราดนะครับมีการจัดพิธีมอบสมุดประจำตัวผู้ได้รับการคัดเลือกให้ทำกินในชุมชนตามนโยบายรัฐบาลในพื้นที่ป่าสงวนแห่งชาติป่าหินเพิงทึบทิวเขาบรรทัดป่าท่ากลุ่มและป่าห้วยแรงครับ นายกรรชัยเทพวรชัยรองผู้ว่าราชการจังหวัดตราดเป็นประธานมอบสมุดประจำประจำตัวผู้ได้รับการคัดเลือกให้ทำกินในชุมชนตามนโยบายรัฐบาลในพื้นที่ป่าสงวนแห่งชาติป่าหินเพิงทึบทิวเขาบรรทัดและป่าท่ากลุ่มป่าห้วยแร้งรวมจำนวนทั้งหมดห้าสิบรายหกสิบแปลงเนื้อที่สี่ร้อยยี่สิบเอ็ดไร่เศษในท้องที่ของตำบลตะกางตำบลชำรากตำบลห้วยแร้งและตำบลท่ากลุ่มอำเภอเมืองตราดจังหวัดตราดซึ่งทางจังหวัดตราดโดยสำนักงานที่ดินจังหวัดสำนักงานทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมจังหวัดสำนักงานสหกรณ์จังหวัดรวมทั้งหน่วยงานที่เป็นคณะอนุกรรมการนโยบายที่ดินจังหวัดตราดร่วมกันจัดขึ้นที่อาคารอเนกประสงค์สำนักงานเทศบาลตำบลตะกางอำเภอเมืองตราด ทางด้านของเจ้าพนักงานที่ดินจังหวัดตราดนายบุญนาคธีระสวัสดีกล่าวว่าการมอบสมุดประจำตัวผู้ได้รับการคัดเลือกให้ทำกินในชุมชนตามนโยบายรัฐบาลหรือคทช.ในพื้นที่ป่าสงวนแห่งชาติป่าหินเพิงทึบทิวเขาบรรทัดป่ากลุ่มและป่าห้วยแร้งนี้ให้กับประชาชนทางอำเภอเมืองตราดได้จัดระเบียบให้กับประชาชนผู้เข้าทำประโยชน์หรือว่าอยู่อาศัยในพื้นที่อยู่แล้วมาจัดระเบียบการใช้ประโยชน์ในลักษณะของแปลงรวมครับตามแนวทางแก้ไขปัญหาการบุกรุกที่ดินของรัฐเป็นไปตามเงื่อนไขของคณะกรรมการนโยบายที่ดินแห่งชาติโดยมอบให้คณะอนุกรรมการนโยบายที่ดินจังหวัดตราดดำเนินการซึ่งก็มีผู้ได้รับการคัดเลือกในท้องที่ตำบลตะกางตำบลชำรากตำบลห้วยแร้งและตำบลท่ากลุ่มอำเภอเมืองจังหวัดตราดขอใช้พื้นที่ป่าสงวนแห่งชาติดังกล่าวต่อกรมป่าไม้พร้อมทั้งขอตรวจสอบรับรองคุณสมบัติของผู้ครอบครองทำประโยชน์ตามที่กรมป่าไม้สำรวจไว้และตามเงื่อนไขของคณะกรรมการนโยบายที่ดินแห่งชาติ ซึ่งคณะอนุกรรมการจัดที่ดินก็ได้พิจารณาออกสมุดประจำตัวผู้ได้รับการคัดเลือกให้ทำกินในชุมชนตามนโยบายรัฐบาลให้กับผู้ครอบครองทำประโยชน์อยู่แล้วครับ